ครับก็สวัสดีนะครับวิทยากร สถาบันทุกๆท่านนะครับ ก็อยากจะเล่าที่มาของโครงการนี้นิดหนึ่งนะครับสืบเนื่องมาจากการที่ว่า ทางผมได้มีโอกาสได้ฝึกอบรมนะครับแล้วก็เราเรียกแนวทางที่เราใช้ว่าเป็น Adult Learning กับ Training and Group Coaching นะฮะ งั้นรูปแบบของการฝึกอบรมก็จะแตกต่างจากที่มีการฝึกอบรมอยู่ปัจจุบันนะครับทุกคนคงทราบแล้วว่า Training เป็นเรื่องของการให้ความรู้ให้ knowledge นะครับ Coaching เป็นการดึงศักยภาพของผู้เรียนออกมาเพื่อให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับพอเราได้ methodology นี้ขึ้นมาปุ๊บผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นไปได้เราสามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือ methodology นี้ให้กับวิทยากรท่านอื่นๆ เอาไปใช้ ในการสอนของตัวท่านนะครับก็อาจจะสามารถที่จะทำให้การฝึกอบรมนั้นดูมีคุณค่ามากขึ้นนะครับก็เลยมีความตั้งใจที่ว่า เราน่าจะถ่ายทอดเทคนิคและกระบวนการให้กับวิทยากรท่านอื่นแต่ก็ต้องตั้งคำถามว่า เทคนิคนี้เป็นเทคนิคส่วนบุคคล หรือเป็นหลักการที่สามารถถ่ายทอดได้นะครับ ผมก็เลย ตั้งโครงการนี้ขึ้นมาว่ามีวิทยากรคนไหนที่มีความสนใจต้องการสอนในแนวของ Training and Group Coaching ในมาตรฐานของสถาบันนะครับก็เลยเปิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับเพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่ผมใช้นั้นไม่ใช่เป็นความสามารถส่วนบุคคลแต่เป็นกระบวนการที่วิทยากรคนอื่นๆนั้นสามารถนำไปใช้ได้ด้วยตัวท่านเองนะครับ นี่คือที่มาของโครงการ รายละเอียดของการเป็นวิทยากรที่สอนหลักสูตรสถาบันนั้นนะครับก็คือ ต้องสอนในแนวของสถาบันเท่านั้นนะครับการที่ใช้คำว่าต้องเนื่องจากว่าไม่ต้องการให้เกิดความสับสนนะฮะในระหว่างการสอน ทราบครับว่าวิทยากรแต่ละท่านมีเทคนิควิธีการและแนวทางของแต่ละท่านแต่ระหว่างที่สอนหลักสูตรสถาบันนั้นเราต้องการให้ลูกค้าเกิดความเชื่อมั่น และ การันตีผลลัพธ์ได้ว่าผลลัพธ์ที่ออกมานั้นจากวิทยากรแต่ละท่านนั้นด้วยการสอนแนวทางเดียวกันนั้นผลลัพธ์จะออกมาได้เหมือนกันนะครับก็เลยได้มีโอกาสตกลงกันว่าวิทยากรที่จะสอนในแนวทางของสถาบันนั้นรบกวนให้สอนในแนวของสถาบันนะครับและก็ใช้สไลด์ของสถาบันเป็นหลัก นะครับก็เลยมีรายละเอียดตรงนี้แน่นอนครับวิทยากรบางท่านก็พร้อมบางท่านก็ไม่พร้อมนะฮะแต่วันนี้เราก็ได้จำนวนวิทยากรจำนวนหนึ่งนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเลือกแนวทางการสอนของสถาบัน ซึ่งแน่นอนครับจะต้องมีการมาทำโคโค้ดจำนวนชั่วโมงเท่าไหร่นะครับมีรายละเอียดของการทำเวิร์กช็อปซึ่งตรงนั้นคงเป็นรายละเอียดที่คงจะไม่ได้กล่าวตรงนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่วิทยากรสถาบันนะครับหรือสอนในแนวสถาบันนั้นได้รับก็คือว่า จะได้เทคนิคต่างๆถ้าผมมีการพัฒนาเทคนิคต่างๆหรือร่วมกันพัฒนาเทคนิคต่างๆนั้นก็จะถูกนำมาใช้ร่วมกันเป็นทีมนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตจะเห็นเลยครับว่าวิทยากรที่สอนในแนวหลักสูตรสถาบันนั้น เปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนเลยครับนั่นคือสิ่งที่เรามีการพูดคุยกันว่าถ้าเราคิดจะสอนแนวนี้จุดสังเกตจุดแรกเลยคือตัวเราเองกับสภาพแวดล้อมเดิมนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไป หมายความว่าทุกท่านก็กลับไปดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป กับสภาพแวดล้อมเดิมๆได้ ถ้าใช่นั่นแหละครับท่านกำลังสอนในแนวของสถาบันอยู่แต่ถ้าไม่ใช่ คิดว่าจะไม่ใช่เพราะว่าการสอนแนวนี้เป็นเรื่องของการดึงศักยภาพผู้อื่นออกมา บุคคลแรกที่ต้องดึงคือวิทยากรเองนะครับแต่จากข้อสรุปเราก็จะเห็นว่า วิทยากรทุกๆท่านเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองและกลับไปเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของตัวเองได้ด้วยตัวท่านเองนะครับ ถามว่าเป้าหมายในอนาคตของผมเป็นอย่างไรนะครับผมก็อยากจะฝากวิทยากรรุ่น 1 ทุกๆท่านนะครับให้มีการสร้างวิทยากรรุ่น 2 รุ่น 3 รุ่น 4 ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนำแนวทางนี้เข้าสู่สังคมขององค์กรของประเทศไทยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็คาดหวังว่าแนวทางนี้หลักการนี้หรือกระบวนการสอนในแนวของ Training and Group Coaching นี้ จะเป็นประโยชน์กับสังคมของประเทศไทยนะครับก็คงฝากทุกท่านไว้ในโอกาสนี้ ครับสวัสดีครับ